ทุกคนสังเกตไหมคะร้านเตเป็นร้านที่ไม่มี influ มารีวิวเลยเพราะเตไม่ได้จ้างสักสาขาเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นผลงานทั้งหมดที่ทุกคนเห็นเป็นผลงานจริงจากลูกค้าจริง ๆ ที่มาใช้บริการนะคะ และสาเหตุที่เตไม่จ้าง influ มารีวิวเพราะเตต้องการความแตกต่างจากร้านอื่นๆ
และอีกอย่างแต่ละสาขาก็ลูกค้าเยอะมาก
จะมีช่วงแรกๆค่ะที่เราจะเชิญเซเลบหรือว่าคนดังในพื้นที่มาทำเพื่อให้ดูเป็นตัวอย่าง สมัยเปิดสาขาแรกๆเนี่ยเตก็ตั้งใจว่าจะเอามาสักสาขาละ10 คนท้ายก็ทำเต็มที่ก็2-3 คนค่ะ ที่เหลือก็เป็นลูกค้าจริงหมดเลย เทคนิคการทำสีต่างๆ การดัดการดีไซน์ทรงต่างๆ
เตและทีมช่างที่อยู่กรุงเทพจะเป็นคนออกแบบและก็แกะลายค่ะการแกะลายเส้นผมก็คือว่าเวลาลูกค้าให้โจทย์มาว่าหนูจะเอาแบบนี้ลูกค้าจะถือ ref มาอยู่แล้วค่ะ เราจะเอา ref นั้นมาเป็นโจทย์ค่ะ ถ้า ref นี้ลูกค้าถือมาบ่อยมาก เราจะตั้งขึ้นโจทย์เลยค่ะ ว่าเราต้องแกะผมลายนี้ให้ได้ เทคนิคการตัด layer ต่างๆ เราจะแกะแบบทรงออกมาก่อน แล้วก็ดีไซน์ความเป็นร้านเราเข้าไปด้วยค่ะ เพื่อให้เกิดเอกลักษณ์นะคะ เพราะลูกค้าแต่ละคนเส้นผมไม่เหมือนกัน การดูแลผมก็แตกต่างกันค่ะ ทางร้านจะเน้นดีไซน์และออกแบบให้เข้ากับลูกค้าค่ะ ไม่ใช่แค่เข้ากับหน้านะคะ เข้ากับพฤติกรรมด้วยค่ะ บางคนชอบผมที่แบบต้องเซ็ตทุกวัน แต่ไม่ชอบเซ็ตผม บางคนชอบเซ็ตผม แต่ไม่ชอบทรงผมที่มันจำเป็นต้องเซ็ต เลือกตัดทรงที่ไม่สามารถที่จะเซ็ตได้ ประมาณว่าชอบผมทรงนี้ แต่ไม่อยากตัดทรงนี้ แต่อยากเซ็ตแบบนี้และปัญหาใหญ่หลวงที่เจอมากที่สุดก็คือ ลูกค้าถือแบบผมมา เป็นทรงและแบบที่ไม่ได้เข้ากับลักษณะเส้นผมของตัวเองเลย ตรงเนี้ยช่างก็จะแก้ปัญหาให้ค่ะให้คำแนะนำและคำปรึกษาเพื่อให้ work ที่สุดค่ะ